โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรา3คนนะคะ พี่ปูค่ะ
น้าปื้มครับ
หนูนานะคะ
ค่ะ วันนี้เรา3คนนะ มีรถมานำเสนอ เป็นรถเครื่องเล็กน้องปื้มเขินอะไรเนี่ย
ใช่แล้ว
มา
แน่นอน
เอาจากคลิปเลยเหรอ
จากคลิปเลยสดๆ เขินพี่หนูนานะ ไม่เป็นไร ก็เป็นคลิปที่เท่าไหร่น้องปื้ม คลิปที่3ของน้องปื้มนะ วันนี้ก็คือเขาอยากมานำเสนอรถเล็กคันนี้อยู่ด้านหลังเนาะ เครื่องเล็กใช่ไหมน้องหนูนา
เครื่องเล็กมาก
เครื่องเล็กมากที่สำคัญเลยเครื่องเล็กแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเนาะ
ใช่ประหยัดน้ำมันที่สุด
บอกเลยว่าเติม300นี่วิ่งไปกลับ ระยองได้นะคันนี้
ได้เลย
อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้โกหกเนาะ เครื่อง 1,200 ซีซี เครื่องเล็กก็จริงแต่ว่า body เขาใหญ่มาก เวลาจะไปไหนทำไมเรามายืน3คนเดี๋ยวเราจะทดลองนั่งให้ดูเนาะ เป็นรถอะไรเรายังไม่ได้บอกเลยน้องหนูนาพูดยาวมาก
ใช่ค่ะ
<laughs> ทั้งพี่ทั้งน้องเขินกัน
พี่ลิฟ
โอเค รถอะไรคะ
ตัวนี้เป็น NissanAlmera เครื่อง 1.2 ES นะคะ ปี 2013
ปี 2013 จะบอกว่าน้องหนูนาคันนี้ว้าวมากเลยราคาถูกมาก
ใช่ค่ะถูกมาก
เราทำโปรโมชั่นด้วยนะคะ เพียงแค่ราคา 200,000 นิดนิดเท่านั้นนิดจริงๆนะคะเดี๋ยว
ๆนิดเลยค่ะ
นิดจริงๆ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะกับเจ้า NissanAlmera เครื่อง 1,200 ซีซีนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนตัว ES ปี 2013 นะคะ เข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ คันนี้นะน้องหนูนาเริ่มจากกระจังหน้าเลยเนาะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็น ตัดกับโครเมียม
ใช่ยังสวยอยู่เลยค่ะ
นะคะ สวยแล้วก็โลโก้นิสสันของเขานี่ใหญ่ๆตรงด้านหน้าเลยเนาะ แล้วก็สีจะบอกว่าเป็นสีเดิมทั้งคันนะน้องหนูนาคันนี้บอกเลยว่าลูกค้าได้ไปคุ้มจริงๆนะคะ เดี๋ยวก่อนออกนะน้องหนูนาเราจะขัดไฟให้อีกทีหนึ่ง
ขัดให้ขาวเลยค่ะ
โอเคให้ดูเรียวๆกันเลยนะคะ มาที่ยางนะ ยางก็ยังใช้ได้อีกยาวๆเลยน้องหนูนาคุ้มมาก มาที่ตรงด้านข้างตรงนี้นิดนึงตรงนี้จะเป็นตรงไฟเลี้ยวเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะมีกระพริบให้ด้วยนะ
ใช่
ถัดมาที่ตรงประตูด้านข้างเลยค่ะ ประตูด้านข้างเป็นโครเมียมนะคะ
โครเมีย
เปิดเลยครับลูก เดี๋ยวเราไปชมด้านในนะ น้องปื้มลองดูซิว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง พี่หนูนาลองดูหน่อยว่าคอนโซลแล้วก็บริเวณด้านในเป็นยังไงบ้างค่ะไม่มีรอยขีดข่วนเลยน้องหนูนาเนาะ
มา
เราที่สำคัญเลยนะพวงมาลัยของเขาจับสะดวกเนาะเพราะว่ามันเป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ แล้วก็ตัวนี้นี่เป็นเบาะผ้าก็เบาะ ผ้านะข้อดีของเบาะผ้านะน้องหนูนาก็คือมันจะไม่อมความร้อนแล้วก็นุ่ม
นิ่ม
โอเคซูมไปใกล้ๆด้านหลังทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะพี่เบียร์น้องปื้มลองนั่งให้ดูสิลูกเป็นยังไงบ้าง
สบายมาก
นั่งสบายไม่ต้องดึงมากครับลูก โอเค ด้านในภายในกว้างมากน้องหนูนาถือเป็นรถเครื่องเล็ก
นั่งได้หลายคนเลยนะคะ
นั่งได้หลายคนอย่างนี้นะจะบอกว่าตอบโจทย์นะตอนนี้คือคนที่ต้องการประหยัดทั้งราคาแล้วก็น้ำมันนะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่ารถเครื่อง
5 คนเลยเนาะ
1,200 ซีซีเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยราคาเพียงแค่ 200,000 นิดๆเท่านั้นค่ะเดี๋ยวถัดจากด้านในนะเดี๋ยวเราให้ไปดูด้านหลังนิดนึงค่ะพี่เบียร์ตรงที่น้องปื้มนั่งน้องปื้มนั่งอีกทีนึงได้ไหมลูกลองเอนหลังสิน้องปื้มตัวใหญ่มากแล้วก็ยังมีที่เหลือตรงบริเวณขา
ข้างหลังน่าจะนั่งได้3คน น่าสบายมากค่ะ
โอเค ค่ะถัดจากด้านในนะเดี๋ยวเราออกมาดูด้านนอก ระวังหัวโขกนะคะ อ่ะ คันนี้นะน้องหนูนาเราลืมบอกไปจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้นะดูไฟท้ายของเขานะนิสสันนะโดดเด่นของเขาเลยนะไฟท้ายเขาจะแบบดวงใหญ่มากเนาะ
ตรงเรียว
ใช่ใช่แล้วก็ตรงบริเวณสปอยเลอร์ด้านหลังก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วยเนาะโอเคเปิดด้านในหน่อยสิคะ present หน่อยค่ะพี่หนูนาเป็นยังไงด้านหลัง
โหกว้างมากๆเลยนะพี่ปู
กว้างมาก
ไปนอนได้เลยอ่ะ
อ่ะน้องปื้มสาธิตนอนได้ไหมลูกสาธิตเข้าไปได้ไหมต้องถอดรองเท้าแล้วลูก
น้องปื้มนอนไหม
อะไร
ระวังหัวโขกได้เหรออันนี้น้ำหนัก50 กิโลนะคะหมูหรือว่าคนเนี่ยเอาไว้นอนได้ยาวๆเลยถุงก๊อฟนะถุงก๊อฟใหญ่ๆนี่ก็สบายเลย
ใส่ได้เลยค่ะ
จึง โอเค หลังจากดูด้านหลังเรียบร้อยนะยังอะไรครบหมดทุกอย่างนะน้องหนูนาคันนี้
ก่อนละกัน
รถเดิมทั้งคันนะคะไม่มีการรื้อหรือว่าการถอดน็อตขยับเลยนะโอเคเดี๋ยวเราดูรอบๆคันค่ะแพนกล้องมาแบบให้ชัดๆเลยเนาะคันนี้เติมน้ำมันอะไรอะน้องหนูนา
E20 นะครับแก๊สโซฮอล์ E20 ครับ
ว้าวพี่หนูนาคันนี้น้องปื้มบอกว่าเติมเป็นอะไรนะลูก
แก๊สโซฮอล์ E20 ครับ
E20 ได้ด้วยเห็นไหมอ่ะนอกจากเดี๋ยวนี้นะลืมบอกไปเหมือนกับ
ใช่
E85 เขาใกล้จะยกเลิกแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
จะเหลือเป็น E20 เนาะ E20 นี่ก็ประหยัดน้ำมันสุดๆราคาถูกเนาะ
ประหยัดเหมือนกัน ใช่
โอเคเดี๋ยวให้พี่เบียร์
ใช่ครับถูกครับ
ทำไมเหงื่อออกเยอะขนาดนี้
พี่ปูคะคันนี้โปรโมชั่นนะคะออกรถเพียง0 บาทเท่านั้นนะคะมาตัวเปล่าได้เลยค่ะพี่ปูพร้อมกับกุญแจกลับบ้านไปเลยค่ะจริงค่ะพี่ปู
น้องหนูนา ไม่มีเก็บค่าดำเนินการ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเก็บค่าอะไร ทางนั้น
ไม่มีเลย ค่ะ
ถ้ามีเก็บน้องหนูนาแทน
เอาไม่ค่ะ
ไม่ได้
โอ้โหมาโปรโมชั่นเยอะมากเลยครับ
โอเค โอ้ยน้องปุ้ยยังบอกโปรโมชั่นเยอะมากคันนี้นะเราอยากขายจริงๆนะอยากให้คุณลูกค้าที่อยาก ประหยัดเงินไม่ว่าจะเป็นงบประมาณในการออกรถหรือว่า
ใช่
ประหยัดค่าน้ำมันในการใช้ในวันข้างหน้าระยะยาวนะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนปี
ตอบโจทย์มากๆใช่ค่ะ
2013 ไม่ได้เก่านะน้องหนูนาปียังใหม่อยู่แล้วก็เข้ามาชมกันถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะอยากเข้ามาชมรถอยู่ที่ตรงไหนน้องปื้มบอกหน่อยครับ
อยู่ที่เต็นท์ วายพีพี Auto กม7นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ที่เบอร์ 0882363636 นะครับ อีกเบอร์หนึ่ง
ของพี่หนูนาเบอร์อะไรครับ
ไม่รู้ เบอร์หนูนะคะ08อุ้ยเบอร์
เบอร์ตัวเองยังจำไม่ได้พี่หนูนาก็เขินน้องปื้มมาก
0989730649นะคะหนูนาค่ะ
โอเคยังไงนะคะฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะถ้าคุณลูกค้า
ราคาตัวนี้อยู่ที่239,000 บาทนะคะพี่ปู ถูกมากค่ะ
กับรถปี
ใช
2013 นะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันเติม E20 ได้ด้วย
่ ใช่แล้ว ใช่แล้วภายในเขาก็สวยอีกต่างหากนะคุ้มค่าจริง
ค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาดูแล้วนะมีตรงไหนที่จะต้องตำหนิยังไงนะมาคุยกันได้เนาะบอก
ๆได้เลย
โอ้
เลยว่าได้รถเดิมทั้งคัน
my god
ที่สำคัญ โอ้ my god ที่สำคัญประหยัดมากนะยัง
โปรโมชั่นเยอะมาก
ค่ะ
ฝากกดติดตามคลิปของเราแล้วก็ช่องทาง YouTube และของเรามี TikTok ด้วยนะน้องหนูนา
ใช่ค่ะ TikTok นะคะอย่าลืม TikTok Facebook YouTube นะคะชื่อเดียวกันเลยนะคะไปติดตามได้
พอเพียงวายพีพี Auto
ใช่ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
มีหลายช่องทาง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ใช่
โอเค
รถคันนี้มาเร็วไปเร็วนะครับ
โอเคสำหรับวันนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อนนะคะน้องหนูนาน้องปื้ม
ก่อนค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
บ๊ายั
บ
บ๊ายบาย
บายค่
บ๊ายบาย
ค่
ะ
ครับ
ะ